กันเราเป็นเพื่อนกัน ผูกสัมพันธ์ประสานไมตรี เจอกันเราทักทายกัน ผูกสัมพันธ์ประสานไมตรี มือซ้ายเรายกขึ้นมา มือขวายกปากกบตาม ก้มหัวลงให้สวยงาม แล้วกล่าวคำสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็
สวัสดีค่ะเด็กๆ
กๆ วันนี้ก็มาพบกันกับคุณครูแอมและ
คุณครูรุ้งค่ะ
อ่าอีกเช่นเคยนะคะ และ
ในกิจกรรม
สร้างสรรค์นะคะ
สำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ของเรา สัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับหน่วย
หนูดีทำได้นะคะ
วันนี้ใบงานของเราจะมีอะไรบ้างคะคุณครูแอม
อ่ะเราไปดูกันเลยค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่ง จับคู่ภาพและระบายสี อันดับแรกให้เด็กๆเขียนชื่อและนามสกุลและ ชั้นนะคะให้เรียบร้อยนะคะ พอจากนั้นเรามาดูคำชี้แจง ให้นักเรียนจับคู่ภาพที่เหมือนกันให้ถูกต้อง และระบายสีให้สวยงาม อย่างเช่นภาพที่หนึ่ง ภาพแปรงฟัน เด็กๆดูซิว่า อันไหนคือภาพแปรงฟันอีกฝั่งหนึ่งเอ่ย มีไหมเอ่ย นี่ไงก็คือภาพแปรงฟันเหมือนกับภาพแรก เด็กๆก็ โยงเส้นมาอย่างนี้นะคะ พอเด็กๆทำทั้งหมดเสร็จแล้ว เด็กๆก็มาระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการ หลังจากนั้นก็จะมีเกณฑ์การประเมินอยู่ข้างล่างนะคะ ให้เด็กมาประเมินความพึงพอใจของตนเองให้เรียบร้อย อย่างเช่นมี หนึ่งดาว สองดาว สามดาว พอเด็กๆประเมินของตัวเองเสร็จแล้ว เด็กๆก็เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ประเมินด้วยนะคะ เหมือนกันนะคะ มีหนึ่งดาว สองดาว สามดาว